ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และพสกนิกร ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา ขอน้อมถวายความอาลัย อย่างสุดซึ้ง ต่อการสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งสวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา การสวรรคตของพระองค์ นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ของประเทศชาติ และเป็นความโศกเศร้าของปวงพสกนิกรทั่วทั้งแผ่นดิน เพราะตลอดระยะเวลา ที่ทรงดำรงพระชนชีพ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และความมั่นคงของชาติ ทั้งในด้านการส่งเสริมศิลปาชีพ การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ การสาธารณสุข และการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศ พระราชกรณียกิจทั้งหลาย ล้วนสะท้อนถึงพระเมตตา อันยิ่งใหญ่ และพระปรีชาสามารถ อันเป็นเลิศเป็นที่ประจักษ์ของพสกนิกรชาวไทย และนานาอารยประเทศ แสงแห่งดวงประทีป ที่ส่องไสว อยู่ทั่วแผ่นดินนี้ เปรียบประดุจดั่งจิตอันบริสุทธิ์ของปวงพสกนิกร ที่ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอพระองค์เสด็จสถิตในทิพย์วิมานอันสถาพร ทรงปกป้องคุ้มครองให้ราชอาณาจักรไทย และพสกนิกรชาวไทย มีความผาสุก ร่มเย็น ภายใต้ร่มพระบารมี แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ตราบนิจนิรันดร์ และปวงข้าพระพุทธเจ้า จักน้อมนำแนวพระราชดำรัส และพระราชจริยวัตรอันงดงาม มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติงาน เพื่อความเจริญความมั่นคงของประเทศชาติสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ